สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง XS Channel ค่ะ เพื่อนๆคะช่วงนี้ค่ะยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์ที่ยังไม่ปกตินะคะเพื่อนๆจะไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองแล้วก็คนรอบข้างด้วยนะคะหรือว่าถ้าจะไปไหนมาไหนนะคะก็สวมแมสล้างมือบ่อยๆค่ะแล้วก็เว้นระยะห่างระหว่างกันให้ได้มากที่สุดนะคะส่วนตัวกี้เองค่ะกี้ก็ไม่ได้ไปไหนค่ะตอนนี้อยู่อย่างระมัดระวังที่สุดเลยค่ะยังไงนะคะกี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในช่วงนี้นะคะกี้ไม่ได้ไปไหนค่ะกี้ก็เลยจะชวนเพื่อนๆนะคะมาพูดคุยเกี่ยวกับอุปกรณ์ electric ค่ะไม่ว่าจะเป็นสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านะคะสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าล้อเดียวไฟฟ้านะคะคุยกันเรื่องพวกนี้กันแบบยาวๆกันไปก่อนนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนะคะที่จัดจำหน่ายนะคะอยากจะส่งผลิตภัณฑ์นะคะมาให้กี้ได้ร่วมทดสอบหรือว่าให้กี้แนะนำผลิตภัณฑ์นะคะก็ติดต่อกี้โดยตรงได้ที่ลิงก์นี้ค่ะ และวันนี้นะคะกี้ก็มีสเก็ตบอร์ดไฟฟ้ามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักอีกหนึ่งรุ่นค่ะนั่นก็คือแบรนด์ Raldey ค่ะรุ่นคาร์บอน เอ ทู นะคะ ต้องขอขอบคุณร้าน PSKATE มากนะคะที่ส่งสเก็ตบอร์ดไฟฟ้ามาให้กี้ได้ลองค่ะ เพื่อนๆคะกี้ขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะคือร้าน PSKATE เนี่ยค่ะเดิมทีนะคะก็คือร้าน Forest Fox ค่ะ ทางน้องภูผาเขา rebrand ใหม่ค่ะเปลี่ยนชื่อจาก Forest Fox นะคะมาเป็น PSKATE ค่ะยังไงกี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาพูดถึงสเปคของเจ้า Raldey กันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มที่มอเตอร์กันนะคะ มอเตอร์ของ Raldey นี้นะคะ จะเป็นขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์คูณสองค่ะ มอเตอร์จะเป็นระบบขับเคลื่อนแบบสายพานนะคะ สามารถทำ max speed ได้อยู่ที่ สี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ที่เขาให้มานะคะ เป็นแบตเตอรี่ขนาด สิบสี่ แอมป์ค่ะ ระยะทางที่สามารถทำได้นะคะ ก็คือ สามสิบ กิโลเมตร ส่วนบอร์ดนะคะ บอร์ดทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ แล้วก็น้ำหนักตัวบอร์ดนะคะ จะอยู่ที่ สิบสอง กิโลกรัมค่ะ สามารถรองรับน้ำหนักของผู้เล่นนะคะ ได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะคะ ส่วนล้อที่เขาให้มาค่ะ เป็นล้อ all terrain นะคะ ขนาด เจ็ดจุดห้า นิ้วค่ะ สเปคของเจ้า Raldey ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในหนึ่งเซตเขามีอุปกรณ์พื้นฐานอะไรมาให้เราบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ในกล่องนะคะก็จะมีอุปกรณ์ที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีอะแดปเตอร์ที่ชาร์จแบตค่ะ เป็นอะแดปเตอร์ที่ชาร์จแบตตัวสเก็ตบอร์ดนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อุปกรณ์อื่นๆนะคะ ก็จะมีเครื่องมือนะคะ เครื่องมือก็จะมีประแจตัว ที กับหกเหลี่ยมค่ะ แล้วก็มีสายพานนะคะ สำรองมาให้สองเส้นค่ะ ส่วนรีโมทนะคะ รีโมทของเจ้า Raldey ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ มีหน้าจอแสดงผลด้วยนะคะ เพื่อนๆคะ เดี๋ยวกี้จะลองเปิดตัวบอร์ดให้เพื่อนๆดูนะคะ ปุ่ม power ของตัวบอร์ด Raldey นะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างค่ะ จะอยู่ฝั่งเดียวกันกับล้อมอเตอร์นะคะ นี่ค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านข้างนี้นะคะ จะเป็นรูเสียบที่ชาร์จแบตค่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดกันเลยนะคะ เปิดตัวบอร์ดแล้วนะคะ ก็มาเปิดที่ตัวรีโมทค่ะ นี่ค่ะ ไหนๆเปิดตัวบอร์ดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันหน่อยนะคะ ว่าเสียงของเจ้า Raldey จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองกันเลยค่ะ บนไม้นะคะ เพื่อนๆได้ถึง สี่สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะ เสียงเร้าใจอย่างนี้นะคะ อยากจะไปลองแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะกี้ต้องขออภัยเพื่อนๆมากๆเลยนะคะเนื่องจากกี้ไม่ได้ออกไปลองด้วยตนเองอีกแล้วค่ะ จากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะจำเป็นต้องเว้นระยะห่างทางสังคมแล้วก็กี้ยังไม่ได้รับวัคซีนนะคะกี้ก็เลยให้ทีมงานของกี้ออกไปลองแทนค่ะ Raldey Carbon เอ ที ทู ตัวนี้นะคะทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะตัวบอร์ดของมันนะคะดูแข็งแรงดูสวยดูเพียวเก็บแบตนะคะได้เนียนเรียบไปกับตัวบอร์ดเลยค่ะ และถึงจะดูเป็นบอร์ดที่มีขนาดใหญ่นะคะแต่ด้วยความที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์ใช่ไหมคะทำให้มีน้ำหนักเบาเพียง สิบสอง กิโลกรัมเท่านั้นค่ะในส่วนของช่วงล่าง Raldey Carbon เอ ที ทู นี้นะคะเป็นแบบ Double Kingpin Truck ค่ะช่วยในเรื่องของการตอบสนองได้ดีมากค่ะแล้วก็ทำให้เรา control บอร์ดได้ง่ายมากๆด้วยนะคะดูจากเวลาเลี้ยวเวลาโค้งจากที่ทีมงานกี้ไปลองมาได้เลยค่ะและในส่วนของล้อนะคะของ Raldey Carbon เอ ที ทู นี้นะคะจะเป็นล้อ All Terrain ขนาด เจ็ดจุดห้า นิ้วค่ะยางเป็นแบบ Air Race นะคะดูแล้วนะคะน่าเอาไปบู๊มากๆเลยค่ะน่าเอาไปลองทางวิบากมากๆเลยค่ะเอาไปขึ้นเขาลงเขานะคะกี้ว่าต้องสนุกมากๆแน่ๆเลยค่ะสเก็ตบอร์ดไฟฟ้านะคะที่มีล้อขนาดใหญ่แบบนี้นะคะเพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นได้ทุกสภาพเส้นทางเลยนะคะ และยิ่งเป็นยาง Air Race นะคะยิ่งเอาไปบู๊ได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะไม่ต้องกลัวเรื่องยางรั่วเลยนะคะพอพูดถึงเรื่องบู๊กี้ก็เสียดายค่ะด้วยสถานการณ์ที่ยังไม่ปกติในตอนนี้นะคะเลยได้แต่เอาสายลุยอย่างเจ้า Raldey Carbon เอ ที ทู นี้นะคะมาลองบนทางเรียบให้เพื่อนๆดูก่อนค่ะ ทั้งที่ความจริงแล้วนะคะอยากจะเอาไปลุยให้เพื่อนๆดูมากๆเลยค่ะเห็นพี่ทีมงานนะคะออกไปลองแล้วนะคะดูน่าสนุกมากๆเลยค่ะเห็นแล้วก็อยากจะออกไปลองด้วยตนเองเลยนะคะ ในส่วนของเรื่องความเร็วแล้วก็เส้นทางที่ Raldey Carbon เอ ที ทู ทำได้จริงๆนะคะกี้ต้องขอติดเพื่อนๆไว้ก่อนค่ะเอาไว้สถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะกี้จะเอาไปลองแบบยาวๆแล้วก็มาแชร์กับเพื่อนๆในโอกาสต่อไปค่ะ ยังไงนะคะช่วงนี้ก็อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติกันก่อนนะคะและกี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะขอให้ผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ กี้คงต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับสเก็ตบอร์ดไฟฟ้า Raldey นะคะ ก็ติดต่อสอบถามข้อมูลไปที่ PSKATE ได้เลยค่ะ เดี๋ยวกี้จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสกูตเตอร์ไฟฟ้า หรือว่าสเก็ตบอร์ดไฟฟ้ารุ่นอื่นๆนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวกี้จะพยายามหาข้อมูลมาให้นะคะ สำหรับวันนี้กี้ขอตัวไปก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กี้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
Ooh.